เนื่องจากจังหวัดนครราชสีมานะครับได้เป็นเจ้าภาพในการจัดงานพืชสวนโลกขนาด เอ วัน ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ทางหอการค้ายังเห็นความสำคัญว่าต้องประชาสัมพันธ์สร้างความรับรู้ให้ประชาชนในจังหวัดนครราชสีมา และก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับโดยการสนับสนุนจาก ทีเซป เพื่อต้องการสร้างความรับรู้สร้างความตื่นตัวของประชาชนในพื้นที่เพื่อเป็นเจ้าภาพที่ดีในงานพืชสวนโลกในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ครับหอการค้าจัดประชาสัมพันธ์ใน สอง รูปแบบนะครับทั้งออนไลน์และออฟไลน์ในออฟไลน์เนี่ยครับมีการทำป้าย standee หนึ่งร้อย ป้าย ทำป้าย table card เนี่ย สองพัน ป้าย ทำ pop-up booth หนึ่งชุด ก็จัดงานสัมมนา สอง ครั้งครับผม ที่จังหวัดนครราชสีมา แล้วก็ที่อบตเทพาลัยครับ ทางหอการค้าได้รับการตอบรับและการร่วมมือที่ดีนะครับ ทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชนสำหรับการวาง table card แล้วก็ standee ตามจุดต่างๆ เป็นอย่างดี ในงานสัมมนานะทั้ง สอง จุดเนี่ยมีผู้เข้าร่วมสัมมนากว่าร้อยท่านนะครับ pop-up booth เนี่ยก็ติดตั้งตามงานต่างๆ ได้รับผลตอบรับที่ดี ส่วนทางสื่อออนไลน์นี่มีอินฟลูเอนเซอร์ สิบแปด ท่านนะครับมีผู้เข้าร่วมรับชมกว่าล้านท่านครับผม